ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง ฉะนั้นหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่า ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ <coughs> พื้นฐานคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลต้องบอกก่อนว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวประจำตัวของคุณไปตกในเรือนชะตาที่เสีย ฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีทุกข์หรือว่ามีปัญหาร้อยแปดพันเก้าที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ฉะนั้นคุณก็ต้องอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปให้ได้นะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณตกเรือนชะตาที่เสีย มันเลยทำให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดั่งใจ หรืออาจจะมีปัญหาร้อยแปดพันเก้าที่จะก้าวเข้ามาในชีวิต จึงทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเอียน รู้สึกเหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องทนต่อไปนะครับ มันก็เป็นแค่ <coughs> ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นที่ดาวประจำตัวของคุณไม่ให้คุณมันก็เลยกลายเป็นว่ามีเอฟเฟกต์หรือมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรานะครับถ้าโฟกัสไปที่เรื่องของการงานถ้าคุณยังทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนอยู่ก็มั่นใจว่างานของคุณยังมีผลที่ดีอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ทำให้คุณอาจจะต้องตกงานหรืออาจจะต้องให้ออกจากงานคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะหางานใหม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะทำงานอยู่สังกัดที่คุณทำอยู่ยังโอเคอยู่ยังพอที่จะอดทนหรือปัญหาที่มันมีเข้ามาแต่เราก็ยังสู้ต่อก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังสามารถที่จะได้ทำงานต่ออย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นเรื่องงานของคนทำงานประจำผมไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่นะครับเรามาวิเคราะห์กันสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ผมว่าหลายๆคนที่เจอภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้ก็รู้สึก อกสั่นขวัญแขวนนะครับเพราะว่า โควิด -19 ก็ยังระบาดอยู่แล้วก็มันรามไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวคนทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้จะมานั่งคิดว่าองค์กรของตนเองจะไปรอดไหมธุรกิจการงานที่ตัวเองทำจะมี target มียอดขายไหมหรือมีปัญหาอะไรที่มันจะต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแบบนี้หรือเปล่าฉะนั้น ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวผมยังมองว่ายังมีผลบวกอยู่อย่างน้อยก็ยังไม่น่าจะมีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรที่ทำให้ปัญหาเรื่องการงานของคุณต้องซีเรียสหรือต้องหนักอกหนักใจแต่ประการใดฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องงานแล้วผมยังมองว่ามันพอไปได้อยู่อย่างน้อยก็ยังสามารถประคับประคองในช่วงระยะเวลาที่คลิปนี้ออกเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตที่ทำให้เราแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นไม่ได้คิดว่าคงไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างถึงแม้ ในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้การเงินจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่การเงินในพื้นดวงของชาวลัคนาราศีตุลก็ยังพอที่จะหมุนหรือยังพอที่จะหาได้อยู่ยังไม่ได้ถึงกับต้องติดหรือช็อตหรือเงินหาไม่ได้ยังพอที่จะขยับขยายหรือสามารถที่จะขยับไปได้อย่างราบรื่นอยู่อย่างน้อยยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่เพราะว่าการเงินของเราเนี่ยคือดาวอังคารมันไปตกในเรือนของสุภะแสดงว่าถ้าเราจะมีโอกาสที่จะได้เงินก็ได้เงินจากคนใหญ่คนโตได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้เงินมาจากที่ไกลๆฉะนั้นการเงินมันตกในเรือนชะตาที่ไม่เสียหายฉะนั้นโอกาสที่จะได้มาจากหลากหลายช่องทางจึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้น <coughs> ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินแล้วผมมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะครับยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่ถึงแม้จะได้มาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ก็ยังพอที่จะขยับหรือพอที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงความรักดูบ้างนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ครองคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยความรักของคุณในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักอาจจะยังไม่ได้ดีถ้าใช้ชีวิตร่วมกันมาก็อาจจะมีความคิดความอ่านไม่ค่อยตรงกันมีปัญหาขัดแย้งกันหรือมีปัญหาความห่างเหินห่างไกลกันก็ได้หรือไม่ก็มีปัญหาจุกจุกจิกจิกที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่เป็นปกตินะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับรุนแรงหรือหนักหนาสาหัสแต่ประการใดเพียงแค่ทัศนคติและความคิดไม่ตรงกันหรือคู่ครองคู่ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเซ็งเบื่อนะครับ อาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจหรือว่าคุยไม่ค่อยเข้าหูแต่โดยพื้นฐานก็ยังเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณคู่ครองของคุณยังสามารถที่จะช่วยเหลือหรือ support ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณขาดที่คุณต้องการอยู่ได้ผมก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังพอไปได้อยู่แต่อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจมันอาจจะมาเนื่องมาจากตัวเราแล้วเอฟเฟกต์มันก็เห็นกับคนใกล้ตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมมั่นใจว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังไปได้สวยอยู่ก็ยังถือว่าไม่น่าจะ มีปัญหาหรือมีปัญหาความไม่ลงรอยกันผมว่ามันยังสามารถที่จะค่อยๆจูงมือก้าวผ่าน ปัญหาต่างๆไปได้ก็ยังมองว่ายังไม่เห็นจุดเสียในเรื่องนี้กับคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครมาแล้วนะครับคิดว่ายังพอไปได้อยู่หรืออย่างน้อยความสัมพันธ์ในการคบหาก็ยังราบรื่นอยู่ยังไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาใดๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องจบลงนะครับถือว่ายังดีอยู่อ่ะเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของ โชคลาภบ้างตำแหน่งของดาวโชคลาภคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์ฉะนั้นดาวอาทิตย์ยังเล็งลัคนาของคุณแล้วก็ยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยฉะนั้นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าจะได้โชคได้ลาภอาจจะมีมาจาก3ช่องทางอันดับแรกคือได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นั่นเองนะครับช่องทางที่2อาจจะได้มาจากเพศตรงข้ามหรืออาจจะได้มาจากคนรักคนเสน่หาของเราก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือ3อาจจะได้มาจากการลงทุนนะครับเราลงทุนทำอะไรไปก็แล้วแต่ในช่วงนี้โอกาสที่จะได้กำไรหรือมีโอกาสที่จะได้เงินปันผลจึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นโชคลาภอาจจะมีเข้ามาหลายช่องทางจึงไม่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใด แต่สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเอง ที่ตัวเองเซ็งเป็ดเซ็งห่าน บางทีอาจจะไม่ค่อยกระฉับกระเฉง ไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋า ไม่ค่อย active เท่าที่ควร มันก็เลยอาจจะมีเรื่องของเคราะห์ เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเรื่องซีเรียสเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องเคราะห์หรือเรื่องอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็อาจจะตีโจทย์เป็นเรื่องของลูกหรือว่าบุตรของเราอาจจะทำให้เราเสียอกเสียใจหรือทำให้เราเป็นกังวลใจก็เลยฟุ้งหรือว่าเป็นคนคิดเยอะหรือกังวลในเรื่องนี้มากเกินไปนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรเรื่องลูก ก็อาจจะเป็นเรื่องของบริวารหรือลูกน้อง ซึ่งช่วงนี้อาจจะไม่ดีนัก ปล่อยให้ทำอะไรไปก็แล้วแต่อาจจะทำผิดพลาด หรือทิ้งงานทิ้งการทำให้งานไม่เสร็จทำให้งานไม่ไหลลื่นนะครับ ก็ต้องดูแลแล้วก็ควบคุมด้วยตนเอง ถ้าควบคุมด้วยตัวเองแล้ว ปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้จึงขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลย ที่หมายเลขนะครับ 0957050163 ID Line ก็คือ HORO VIP_789 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ